สวัสดีตอนเช้าเด้อพี่น้องเอ้ย บาดนี้ฮอดไฮ่ฮอดนาแล้วเด้อพี่น้อง ละเบิ่งมันพี่น้องจ้า บาดนี้ เป็นพุ่มแล้วจ้า บาดนี้ มื้อนี้ก็สิมาสีดหญ้าเด้อจ้า มื้อนี้เด้อ สีดหญ้า ถากหญ้าลงร่องแล้ว บาดนี้ก็สีดหญ้าละบาดนี้จ้า อู้ แต่เสียดายหญ้า ว่าสิเสียเอาหญ้าไปให้งัวกินอยู่ละจ้า แต่ว่าหังสิปักมันซะก่อน สิเอามันไปสามซะก่อนนี่ล่ะจ้านี่ สิเอามันไปสามซะก่อน แต่อันดับแรกก็สิเอาไปใส่น้ำหมักซะก่อนนะจ้าเนาะ น้ำหมักที่เฮาหมักไว้ล่ะ น้ำขี้งัวกับปุ๋ยยูเรียนะจ้า ผสมกัน แล้วก็กระทิงแดงค่ะ ผสมกันนะจ้าเนาะ อันนี้ก็สิได้หว่างสองถุงปุ๋ยล่ะจ้าพี่น้อง ละเบิ่งพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแดดก็บ่ค่อยออกดอกจ้ามื้อนี้ เฮ็ดเวียกกะเฮ็ดดีอยู่พี่น้อง บ่ค่อยแดด ลมเย็นอยู่มื้อนี้ บาดนี้ก็สิสีดหญ้า เครื่องมือก็เอาแนวสีดหญ้ามาละจ้ามื้อนี้ เจ๊ก็สิทำการสีดหญ้าเนาะจ้าเนาะ เพิ่นก็ปักมันอยู่พู้นล่ะจ้า พู้น สิซูมให้พี่น้องเบิ่ง อยู่ไกลอยู่จ้า เพิ่นปักมัน ซุมใดที่บ่เกิดเพิ่นก็ปักกะสามนะจ้า มันเกิดสุขุม เบิ่งพี่น้องบรรยากาศ บรรยากาศไฮ่ บรรยากาศนาเนาะพี่น้องเนาะ ร่มรื่น บรรยากาศดีเป็นตาหน่ายเลยพี่น้องเอ้ย ละเบิ่งแหน่พุ้น เป็นจั่งใดทางพุ้นฝนตกบ่ ฝนตกคือทางพี้บ่จ้า มันเกิดดีบ่ มื้อคืนก็รินๆ โปรยๆ มาอยู่ล่ะจ้าพี่น้องจ้า ฝนตกริน อันนี้ก็เป็นมัน 5 นาทีนะจ้านี่ เนี่ย มัน 5 นาที เฮ็ดของหวาน เอาไว้เฮ็ดของหวานพี่น้อง เนี่ย 6 เดือนเฮาก็ขุด ขุดแล้วเฮาก็เอาไปเฮ็ดกะทิต้มดีๆ มันก็เอากะทิมาใส่พี่น้อง เฮ็ดเวียกเมื่อยๆ ล้าๆ เฮาก็ได้กินเนาะ อันนี้ก็คนละป่าละจ้านี่ เนี่ย นี่ก็คนละป่า นี่ก็พวมเกิดจ้าพี่น้อง พวมแตกออกนะจ้าเนาะ เกิดดีอยู่จ้า เป็นอันว่าป่านี่ก็เกิดดี ป่าที่สิสีดหญ้านี่ก็งามคือกันจ้าพี่น้องจ้า มาไฮ่มานาก็เงียบล่ะพี่น้อง บรรยากาศดี บ่มีรถมีลา เงียบสงัดเลย มาไฮ่มานาเนาะจ้าเนาะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งล่ะจ้า จากที่มันบ่เกิด ก็เอามาสามมาฟิก ก็เกิดสุขุมล่ะจ้า บาดนี้ ก็สิเขียวล่ะบาดนี้ ถืกปุ๋ย จอกใส่ปุ๋ย คือสิงามหั้นดอก อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็สิได้กราบลาพ่อแม่พี่น้องป้องปายเด้อจ้าเด้อ เอาไว้คลิปหน้าเฮาจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อพี่น้องจ๋า กดติดตามด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีสุข ให้รวยยิ่งๆ ขึ้นไปเด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง